โอเคนะครับสำหรับคนที่จะทำตารางนะครับอย่างขั้นแรกเราก็พิมพ์ Z ไปก่อนนะครับผม แล้วตรงนี้เราก็พิมพ์ ศูนย์จุดศูนย์ ตรงนี้เราพิมพ์ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เพื่อสองอันนี้ สองอันนี้ลงมานะครับแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึง อ่ะโอเคสองอันนี้มาแล้วก็ เปลี่ยนเขาเป็นตัวเลขนะครับแล้วก็ลด เออลดให้เป็นอย่างนี้ครับแล้วก็ลากลงมานะครับเป็นจุดสีดำอย่างนี้นะครับทุกคน ลากลงมาถึงลำดับที่สี่สิบเอ็ดครับมันก็จะเป็น สามจุดเก้า ใช่ไหมถ้าทุกคนจะให้สวยงามก็กดไปตรงกลางก็ได้นะ โอเคเอาไปข้างบนนะครับพิมพ์ ศูนย์จุดศูนย์ เหมือนเดิมแล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ สองอันนี้ครับลากไปแล้วก็เปลี่ยนให้เป็น number แล้วก็ลดลงนะครับผมแล้วก็ให้เป็นขีดดำตรงมุมขวานะครับลากแล้วก็ลากไปจนถึงตัว K ครับได้ ศูนย์จุดเก้า แล้วก็ให้สวยงามไว้ตรงกลางก็ได้นะครับผม ต่อไปตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆพิมพ์เท่ากับ แล้วก็ตัว n แล้วก็ดับเบิลคลิกที่อันนี้ครับ norm s dist หรือว่า norm s d นะครับดับเบิลคลิกไปแล้วเราก็เลือกไปที่ช่อง นี่ครับช่องสอง หรือว่า เอ สอง นั่นเองแล้วกดบวก ไปที่ช่อง B บี หนึ่ง ครับแล้ว ข้างหน้า เอ หนึ่ง เราใส่เครื่องหมาย ดอลลาร์ครับแล้วก็ระหว่าง A ระหว่าง B กับ เอ หนึ่ง นะครับเราใส่เครื่องหมายดอลลาร์เหมือนกัน โอเคครับต่อไป เรากด อ่าคอมมาครับปึ๊บ คอมมา และดับเบิลคลิกนะครับที่ฟังก์ชันตัวแปรสะสม แล้วปิดวงเล็บแล้วกด enter ครับ พอตัวนี้เสร็จปุ๊บเราเปลี่ยนให้เขาเป็น number เหมือนเดิมครับ แล้วก็เพิ่มทศนิยมเป็น ศูนย์จุดห้าศูนย์ศูนย์ ศูนย์ นะครับ และลาก เป็นแนวนอนนะครับ อย่างนี้แล้วก็ลากลงมาในแนวตั้งนะครับ โอเค คราวนี้เพื่อนๆก็ได้ตาราง Z นะครับในพื้นที่ครึ่งหนึ่งแล้วว่าเริ่มจาก ศูนย์จุดห้า มาแล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่อง AKSERI ด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย ทำให้สวยงามไหม <laughs> บายครับ